ไปล้างครกอ่อกเลย
นี ไข่มดแดงที่เราได้มานะคะ ตัดตอนเลยพริกแกงตำแล้ว สำเร็จวันนี้ให้น้าแกงนะน้าแกงอร่อย น้ำแกงขลุกขลิกนะ โอ้หอมคุยรุยคุยรุยเลย นี่มะครึกของเรา ไข่มดแดงของเรานะคะ นี่ วันนี้ ใช้เนื้อปลาช่อนตัวโตๆนะคะป่นวันนี้ โอ้เดือดลุกลิกลุกลิกเลย พ่อน้องกันสารแห่เองเลยเนาะ นี่ วิธีบ้านๆนะฮะ นี่ เห็นไหม ลูกหมูออดเอ็ดออดเอ็ด ลูกหมูออดเอ็ด เต็มไปหมดเลยวิถีบ้านๆของเรา ใส่ไปแล้วไง
ล้างเลยเนาะ
แล้วเหลือไว้ทำไมหยอง
อีกหนึ่งกัน
ไอเนี่ย
อะไร
เหลือไว้ทอดใส่ไข่
เหม็นนักหนานี่ไข่
ไหนละไข่มดไปไหน
นี่ไข่
นี่โอ้โห ทุกคน แกงส้มมะลุมนะคะมะคึกไม่ใช่มะลุม หอมกุนลุนกุนลุนเดี๋ยวเราจะใส่ไข่มดแดงนะคะ ว้าว นี่โรยไข่มดแดงนี่กับข้าวจากชั้นสูงนะคะกับข้าวชั้นสูง เห็นไหม
จะสูงสูงมัน
<laughs> มะคึกก็สูง นี่ไข่มดแดงก็สูงนะคะทุกคน
คุณไรยัง
กำลัง กลิ่นแบบสุดยอดนะคะ จัดจ้านในย่านนี้โอ้ยทุกคนเดือดปุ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 ดโอ้โหน่ากินใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยคนนะ
นี่แกงมะคึกนะคะแกงมะคึกใส่ไข่มดแดงอาหารชั้นสูงทั้งสองอย่างเลยฮะมะคึกก็สูงไข่มดแดงก็สูงค่ะ อันนี
มันจะส่ง้ตายคนนี้
แม่ครัวของเราวันนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง จ้ายั่วๆเลยจ้ายั่วๆเลยจ้า เวลาตักแล้วนะจ้า นี่ไข่โอะเลย โอ้ย นี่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  ไข่บัวบัวเลย
เดี๋ยวเอาถ้วยน้ำปลามาขวดนะ
แซ่บอีหลีอีหลอทุกคน เด็ดเด็ดจะเตะ